สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smart Lab Platform Tutorial นะคะ ในขั้นตอนของการบริหารความเสี่ยงนะคะ ในหัวข้อนี้จะเป็นขั้นตอนการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ เมื่อท่านเข้ามาในองค์ประกอบที่ 5 การบริหารความเสี่ยงนะคะ ก็คลิกเข้ามาใน ปุ่มตรงกลางได้เลยนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ระบบก็จะพาท่าน เข้าสู่การจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในหน้าของแดชบอร์ดรวมนะคะ ก็จะเป็นการรวมนะคะว่าห้องปฏิบัติการของท่านนะคะ มีการจัดทำแผนไปหรือยังนะคะ ซึ่งแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ก็อ้างอิงจากตัว SPO Checklist เลยนะคะ เป็นขั้นต่ำของ SPO Checklist ที่จะจัดให้มีการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ซึ่งแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินขั้นต่ำเลยก็จะมีทั้งหมด 5 แผนด้วยกันนะคะ ได้แก่ แผนการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้นนะคะ แผนการซ้อมดับเพลิงแล้วก็ฝึกอพยพหนีไฟ แล้วก็เป็นแผนการปฐมพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นแผนการกู้ชีพช่วยชีวิตนะคะ แล้วก็การจัดการสารเคมีที่ 6 เลยนะคะ ก็ในหน้าแรกนะคะ ก็จะแสดงได้เห็นว่าห้องท่านนะคะ มีการจัดทำแผนอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ถ้ามีการจัดทำไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวนี้สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่มีการจัดทำแผนนะคะ ก็จะเป็นปุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็ให้ท่านกดคลิกเข้าไปเพื่อจะทำการเข้าสู่ระบบร่างในการจัดทำแผนได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างในหัวข้อที่ยังไม่เคยทำแผนมาก่อนนะคะ เป็นการกู้ชีพช่วยชีวิตนะคะ เมื่อเราต้องการจะทำแผนนั้นๆนะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ระบบก็จะพาท่านเข้าสู่ในการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในการกู้ชีพช่วยชีวิตนะคะ หากห้องปฏิบัติการที่มีการจัดทำแผนนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถ attach file ได้เลยนะคะ ระบบก็จะทำการติ๊กเป็นสีเขียวให้ท่านในหน้าแดชบอร์ดนะคะ ว่าท่านมีการจัดทำแล้วนะคะ หรือห้องปฏิบัติการไหนที่ยังไม่เคยจัดทำมาก่อน หรือ อยากเริ่มที่จะจัดทำนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบร่างของ Smart Lab Platform ได้เลยนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบร่างแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ ระบบก็จะให้ท่านเลือกนะคะ ว่าท่านจะต้องการ จัดทำ แผนในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในการกู้ชีพช่วยชีวิตนะคะช่วงเดือนไหนนะคะ สมมติว่าเราจะทำการอบรมในช่วงพฤศจิกายนแล้วกันนะคะ ก็ติ๊กไปเลยนะคะ แล้วก็ระบุกลุ่มเป้าหมายนะคะว่าจะเป็นใครนะคะจำนวนผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ ระบุลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ระบุผู้รับผิดชอบดูแลนะคะ ว่าจะเป็นใครนะคะในการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะท่านก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะคะ กดตกลง ในส่วนหน้าหลักนะคะ ที่เราได้ทำการเพิ่มแผนจากระบบล่างไปแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการติ๊กสีเขียวให้นะคะ จากนั้นนะคะท่านก็สามารถคลิกที่ไอคอน PDF ด้านหลังชื่อห้องปฏิบัติการของท่านนะคะ เพื่อเรียกดูไฟล์นะคะว่า แผนที่เราระบุไปนั้นนะคะจะมีการจัดทำในช่วงเดือนไหนนะคะก็จะเป็นเหมือนการรวบรวมแผนให้นะคะยกตัวอย่างเช่นการดับเพลิงขั้นต้นนะคะจำนวนผู้เข้าร่วมอบรมประมาณ5ท่านนะคะจะจัดทำช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมนะคะแล้วก็จะมีผู้รับผิดชอบดูแลด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีแผนครบนะคะตารางก็จะครบทั้ง5ด้านเลย5การอบรมเลยนะคะแล้วก็สามารถปริ้นไฟล์ออกมาแล้วก็เอามาทรายแล้วก็เก็บไว้เป็นเอกสารความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการของท่านได้นะคะในส่วนของการจัดทำแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการด้วยก็รอติดตามชมกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ